สวัสดีครับ มาเบิ่งเอ่อเครื่อง เครื่องเจาะนะครับ เจาะวางท่อลอดใต้พื้นถนนนะครับผม อยู่ที่เอ่อ มนตรีแท็กเตอร์นะครับมนตรีแท็กเตอร์โคกกวดนะครับโคกกวดโคราชนะครับผม อันนี้เป็นเครื่องเจาะลอดถนนนะครับ ตัวนี้เอ่อ เก้าสิบเซนนะครับเก้าสิบเซน เจาะขนาดได้ขนาดเก้าสิบเซนครับตัวนี้ตามสเปคลูกค้าสั่งมานะครับผม มนตรีแท็กเตอร์นะครับเพิ่นก็เฮ็ดอันนี้นะครับ เอ่อมีเครื่อง เจาะลอด เอ่อถนนนะครับ บ่ต้องไปปาดผิวถนนจริงนะครับผมก็คือ เจาะแทงทะลุไปเลยนะครับผม ตัวนี้ขนาดเก้าสิบเซนนะครับดอกเก้าสิบเซน นอกจากตัวนี้เพิ่นก็เฮ็ด ปั้นจันนะครับปั้นจัน นะครับแล้วก็ดอกสว่านเจาะดินนะครับผม อู่มนตรีแท็กเตอร์ ตัวนี้ผมก็ยังบ่ทัน รู้ข้อมูลปานใดนะครับ มาเห็นก็ถ่ายเลยครับ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม แต่ว่าเป็นเครื่องเจาะ ลอด ผิวถนนนะครับผม ก็คือเราบ่ต้องไปปาด ผิวถนนนะครับ ก็คือขุด ร่อง ข้างถนนให้ลึกแล้วก็ยกเครื่องนี้ไปวางลงนะครับ แล้วก็ เจาะด้วยดอกนะครับเจาะได้ยาวสี่สิบเมตรนะครับ สอบถามช่างเพิ่นนะครับผม ช่างมนตรีนะครับ เป็นผู้ผลิตนะครับผมเป็นผู้ออกไอเดีย เดี๋ยวมาเบิ่งดอกมันครับและนี่ดอกมันนะครับเด้อ ดอกเจาะนะครับ ดอกใส่กับเครื่องเมื่อกี้นี่แหละครับ เป็นดอกเก้าสิบครับ นี่ มนตรีแท็กเตอร์ครับเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างครับผม เพิ่นผลิตหลายอย่าง อันนี้เป็นดอกดอกเจาะลอด ถนนนะครับลอดผิวถนนนะครับผม จะวางท่อบ่บ่ต้องไปปาดผิวถนนนะครับพี่น้องซุมื้อคอนกรีตมันหนา ตอนนั้นเจาะไปเลยตู้เชื่อมก็เป็นตู้เชื่อม ด้วย ซี โอ ทู ครับ ซี โอ ทู Welpo Mix สองร้อยห้าสิบ สามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับไฟสามเฟสนะครับตัวนี้ครับ สามเฟส ตัวนี้มีอยู่สองตัวนะครับสองตัว เป็นไฟสามร้อยแปดสิบทั้งสองครับ นี่ครับ ขึ้น อันนะเป็นโครงของอันนี้นะครับเนาะ เอ่อ แมคโครนะครับเพิ่นสิเฮ็ดเป็นรถไอ้นั่นนะครับ รถไอ้เฮ็ดเป็นบันจันนะครับ กำลังขึ้นช่วงล่าง นี่โฉมหน้าอีกเครื่องหนึ่งครับ ตัวนี้ไฟสามเฟสนะครับผมสามร้อยแปดสิบโวลต์ นี่ก็อยู่อู่ มนตรีแท็กเตอร์นะครับผม นี่เป็นพวก โครงสร้างอะไร บรรจันนะครับ ช่วงล่างครับช่วงล่างพอปานกันกับรถแมคโครกับรถเกี่ยวนะครับ พิกัดก็อยู่โคกกวดนะครับอยู่โคกกวดสำหรับ เจ้าของกิจการนะครับ วางท่อนะครับบ่ต้องไปปาดผิวถนนนะครับถ้าอยาก ได้ไปใช้งานนะครับผมก็โทรมาถามเพิ่นได้นะครับผมนี่มนตรีแท็กเตอร์นะครับ เบอร์โทรกันนี่แหละครับศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งครับผม โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ด บรรจันนะครับผม บรรจันแล้วก็ผลิตพวกดอกสว่านเจาะดินเนาะ แล้วก็เครื่องอันนี้แหละครับเครื่อง เจาะหลอดผิวถนนนะครับ นี่นี่เป็นโครงสร้างของบรรจันนะครับผม ซึ่งช่วงล่างมันเพิ่นกำลังประกอบอยู่ครับกำลังขึ้นอยู่ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ อืม นี่เป็นเครื่องเครื่อง เครื่องนะครับเครื่องที่ ใช้งานนะครับผม ผมก็บ่เก่งเครื่องหรอกพี่น้องจักเครื่องหยังเป็นเครื่องหยังผมก็บ่ฮู้นะครับ ก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นเอามา อ่า เฮ็ดเพื่อติดปันจันนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามราคาเพิ่นได้นะครับนะราคาน่าจะ กันเองกันเองนะครับผม อันนี้ตัวหัวตอกมันนะครับเนาะหัวตอกมันจัน เชื่อมแข่งกันเลยครับสองตัวเวลโปรมิกสองร้อยสิบ สามร้อยแปดสิบโวลต์ ตัวนี้ก็ใส่ลวดฟักข้อนะครับใส่ฟักข้อกันนะครับผม ตัวนี้เป็นกำลังประกอบ พวกชิ้นส่วนช่วงล่างนี่ครับช่วงล่างของ บรรจันนี่นะครับ มาเบิ่งเครื่องเจาะอีกที่หนึ่งครับผม เจ้าของกิจการธุรกิจวางท่อหลอดถนนเอ้ยขามถนนนะครับผมบ่ต้องไปปาดผิวถนนนะครับผมก็ติดต่อสอบถามเพิ่นได้นะครับเด้อ มนตรีแท็กเตอร์ครับ เป็นงานผลิตนะครับเป็นงานผลิต ต้องสั่งเอานะครับผมบ่ได้ผลิตไปขายนะครับ ก็ โทรสอบถามเบิ่งเด้อครับเนี่ยเบอร์โทรมนตรีแท็กเตอร์นะครับผมศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง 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 ครับผม ถ้า สนใจพวกอุปกรณ์ในงานเชื่อมตัดขัดเจียนะครับผมไปตัดใบเจียหรือจะเป็นพวกตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับผมระบบ อินเวอร์เตอร์นะครับ เอ็ม เอ็ม เอ ไฟฟ้าหรือ ติ๊กนะครับเชื่อมอาร์กอนหรือ มิก เชื่อม ซี โอ ทู นะครับผมก็ติดต่อสอบถาม รายละเอียดเข้ามาได้นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ ห้า หนึ่ง ครับผม หรือ ติดต่อ สอบถามได้ที่บริษัทเลิศอรุณนะครับผมทุกสาขานะครับผม สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ ถนนเศรษฐกิจหนึ่งตำบลท่าทราย สมุทรสาครนะครับ สมุทรสาครครับสำนักงานใหญ่ หรือสาขาที่หนึ่งนะครับสาขาที่หนึ่งอยู่ ถนนเพชรเกษมนะครับถนนเพชรเกษมตำบลยายชานะครับอำเภอสามพรานนครปฐมนะครับ วันนี้ก็อยู่ติดถนนเลยนะครับผม สาขาที่สองก็อยู่ ซอยหมู่บ้านพงศิริชัยสองนะครับซอยข้างกำแพงบิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับเนาะบิ๊กซีอ้อมใหญ่ครับ ส่วนผมนี่ก็ เป็นเซลล์ประจำอยู่สาขา ที่สามนะครับโคราชนะครับผมโคราชนะครับ ใกล้หมองใดก็เข้าไปเบิ่งสินค้าได้หมองหันนะครับผม หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาได้ครับผมศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ ห้า หนึ่งครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็ ขอสำนีไว้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ